สบายดีป่าลุงปอปอก็สั่งน้องเยี่ยมคือเก่า มื้อนี้ก็ออกมาหน้าคือเก่าป่าลุงเลย ออกมาเฝ้ากา ตอนนี้พ่อกับแม่กำลังพากันเฮ็ดหยัง พากันตกกาบ่ กลุ่มฝนคือเก่าป่าลุงเลยผู้ ฝนสิตกอีกละ เสื้อน้ำบ่มีคือว่าสิตกกาเนาะ มันก็ได้ตาหนึ่ง เจ็บหน่อยมาแต่ทางไงเนาะนะผู้ ย่างอยู่ผู้ เด็กก็ลงลงมาหอดล่ะ โอ้แม่น้องยำฝนนอนหน้าเมื่อคืนนี่ เฮาก็ลงมาหอดแล้วปะลุงเอ้ย แทงพัฒนาหน่อยหนึ่ง กับแม่คนละหน่อย ตอนนี้ก็เพิ่นก็ กำลังขาดจีหวานก้า หากได้ตาหนึ่งเมื่อวานนี่ หากได้ตาเดียว นี่ตาที่สอง อันนี้ น้ำยังบ่ทันมีอยู่ท่านก็เลยเอาตาตัวนี้ไว้ก่อนยันบ่ได้เขาจะว่าพ้นวิทย์วันที่สิบเอ็ดสิบสองว่าซั่น ฝนสิบ่ตก ให้ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่เติบ อืมเพิ่นเอาเสือกเพียกมา มัดไว้ กันงัวกันควายหน่อยหนึ่ง โอ้ เม็ดข้าวที่ว่าปีนี้ตะเก้าเพิ่น ว่านอยากได้กากีบ งัวควายก็งัวควายก็ สวยแน่เขาจะเอาเริ่มปล่อยมาแล้วผู้ ไปเทิง ฝนตกเมื่อคืนน้ำก็เลยหกหน่อยหนึ่ง อันนี้ไฮกกตะแบง ถือว่าไฮใหญ่ มาน้องเยี่ยมตากาสองตาสามตาก็พอแล้ว เอาไปมาอยากอยากเลื่อย อืม วางพงอยู่วางอยู่วางกลางบ่ได้สาน้ำซะเนาะ โอ้เสียบน้อยเพิ่นก็ได้ก็ไม้ ทางลมก็สิเป็นนาป่า โอ้เตียงนาเพิ่น ปีนี้ยังบ่ทันมีไผไถขุดนาเลยหั้นก็พากันเอากา ยังบ่ทันมีคนนอนไร่นอนนาซ้ำมีเที่ยงเดียวเขาจะนอนไร่นอนนาพู้เตียงอยู่เทิงพู้ ใกล้กับเที่ยงน้องเยี่ยม ใกล้นั้นก็บ่มี คิดว่าไร่ตัวนี้น้อย บัดพอมาขาดแบบว่าไร่บักใหญ่นะ ปีกายนี่ กายาบหยาบดกกา เพิ่นขาดไหลให้มันเพียง ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็เลยมีน้ำสั่นเพิ่นเป่งลงมาแต่ไร่เทิงพู้นละ โฮมกันสองไร่สามไร่ เอามาโฮมกันไร่เดียว บางคนเขาจะมีน้องก็เขาเจ้าก็ดูดน้ำเอา ถึงได้แซ่บคือเล่นขี้ต้มแท้เจ้านะฮะ อุ้ยแซ่บน้อยเพิ่นก็ได้ เล่นขี้ต้มอีก สบายดีปะลุงแน่ไว้ ไปไว้
ตายแต่ลูกทางนั้นใหญ่คือเก่า
คุณน่า อ่ะพากันไล่ควาย ไปแสบน้อยผู้ไปไล่ควายนะแม่ผู้ได้ผู้ ย่านควาย อืมเพิ่นเป่งลงมาแต่ไห้เทิงได้นี่ ไห้ตะกะตัวนี้
ง่ายยังไงนะ
แมงอันนี้เด้แมงจีนาย
นั่งก็อยู่อ่ะค่ะ
อ้าวมันอยู่ในไหนาเด้
ใส่ที่มันบัว
จะลิ้นขี้ต้มนะ มันเปื้อน
บัว
เปื้อนไปเลย แล้วแล้วปะนี่นะ เตรียมหวานก้า กระปุกยังไม่ทันเอาลงมาสัก ยังก็
โอ้กล่องอยากไปแจ้งแท้
น้ำมันน้ำบ่
เจ้าบ่ได้ซื้อน้ำมันเคยกินบ่
อืม ที่เอาของกิน
แซ่บบ่
น้อยเอาคูมาวิทย์ นี่วิทย์ลงนี่วิทย์ลงตรงกลางอ่ะ
เออปลาขู่ไปขู่อีไซ
คูมา
หลังสิ
ใช้ขู่เนาะสันทามคืนดิบ่เฮ้ย ตอนนี้ก็เฮาก็มาต่อเก็บเห็ดไปลงเลย พากันมาตะหาหน่อไม้ เห็ดหูหนูอ้าเพิ่งกำลังออกแม่ สังเกต เป็นแห้วอยู่
อืมหนาวเลยเนาะ
แต่ว่ามันเน่า อันนี้ห้ากระโปรงใหม่ เบิ่ง อุ้ย
จอนหูเห็น
มีคนมาเด้ จนเน่าเบิดว่าซั่น
ได้แล้วเนาะ
นี่ทางลุมน่ะ ยายคือเบิ่นเก็บ เนี่ยต้นสัง
สังทอง
มันเก็บได้ตัวนี้
ตะกี้อยู่หันนั้นเอานะนะ กอกนะ คือมันสบินไป เออเท่าน้ำสั่ง
เงียเบิด โอ้มันหล่นมันเน่าถิ่มโอ้พวกหลายๆหนึ่ง
ได้เด้ มาบ่มาเพาะมา
นะ ก็มันเสียเน่าก็ฝนตกห้ามลายนี่แหละ ไม่เป็นไรเป็นไร ต้นสัง
ได้
เด็กน้ำไม้เฮาก็ได้ จนว่าสิเต็มตามีแต่อันใหญ่ๆ อันนี้นางขาวมัน อุ้ยเห็ดได้เห็ดดอกหนึ่ง งามมะลิ นี่นางขาว เสียดายเนาะ แค่มันมาพอนี่เต็มไม้เลยนี่เบิ่งน้ำเพิ่นแทงมันแทง
น่าเสียดาย
เนี่ยมันหากำลังเกิด ทุกกำลังเกิดกันนี่ ลงไปนี่ก็สิเป็นหวย ขึ้นมานี่ก็สิเป็นไหนา โอ้ยวันนี้ยำยังงัน ขุดในป่ากัน คันอยู่
มาตอนนั้นบ่ทันได้หล่นเด้บ่ทันได้ขนเด้
มาวัดมันคนแล้ว
มาบ่ว่าบ่เขาเอาบ่เขาเอาไปกินเนาะ
มันบ่ดกปานใดใหญ่เอ้ย มันบ่ค่อยดก
ดีนะ
เออมันเป็นแต่งาเป็นงาบ่เป็นก็บ่เป็น
ยืนบ่ดอกเนาะ
เออ
พวกมันข้างๆดอก
นี่กกสองกดกมะขอ
เพราะมันหยัง
หลายหลาย เพื่อมาเหาะตะกะอาจจะก็แล้วเราจัก เฮ้ยเพิ่นหวานเรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ย เฮาไปหาหน่อไม้กับแม่ เพื่อมาเพิ่นหวานเรียบร้อยเลย อุ้ย เอาเสือกหนึ่งคักแน่ อ้อมตะกะยันงัวผ่า เกือบเบิดสอผู้ยังเหลือหลายเติบ แล้วเป็นจีบหอยเลย หืม เห็นไหมที่ยี่แม่จะว่า ที่แล้ว
ก็ถี่กว่านี้
เนี่ยน่ะกระสอบเขาจะกระบาดแล้วงี้ <laughs> จัดการเลย เอาทีทีรถบ่นี่ ยังยังอยู่ ยกหลายๆหนึ่ง ทางในปฏิทางนอกก็บ่ค่อยทีไปเลย อ๋อนี่ก็เสร็จแล้วแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเยี่ยมหน่อยเด้อป้าลุง พบกันคลิปหน้าสบายดี